นะคะผลจากมสธ.ก็จะส่งใบเอกสารมาให้กับเรานะคะมีลักษณะนะคะลักษณะหน้าตานะคะบางคน ของเนยเองนะคะก็มีติดวิชาอยู่วิชาหนึ่งนะเดี๋ยวจะเอามาให้เราดูนะคะ จะมาอย่างนี้เลยนะคะ มาในลักษณะแบบนี้เลยเนาะ มาในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ มองเห็นกันไหมคะ อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะสามวิชาที่เราลงเรียนนะ วิชาอะไรบ้างรหัสนะคะวิชาแต่ละวิชานะคะชื่อวิชาอะไร1 2 3นะคะรหัสเนาะแล้วก็ด้านหลังค่ะคือเกรดเห็นไหมคะ ดูตัวท้ายนะคะสังเกตชัดๆนะคะตัวท้ายเป็นตัว U นะคะตัว U คือแปลว่าเราไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านวิชานี้นะคะต้องรอเวลาแล้วก็ลงเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ เราจะเสียแค่ค่าวิชานะคะค่าสอบซ่อมนะคะประมาณ200ต่อวิชานะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะกรอกรายละเอียดนะคะเมื่อถึงเวลาแล้วนะคะจะกรอกรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ได้เลยนะคะเพราะว่าทางมสธ.เนี่ยเขาก็จะแจ้งรายละเอียดมาให้กับเรานะคะ แล้วเราก็ไปกรอกที่เว็บไซต์ได้เมื่อกรอกเสร็จแล้วก็นะคะปริ้นรายละเอียดของเรานะคะเดี๋ยวจะมาทำคลิปวิดีโอให้เพราะว่าวิชานี้นะคะสังเกตง่ายๆนะคะสอบตกนะคะแล้วก็ได้สอบซ่อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาเอกสารให้ดูนะคะ โทษทีไม่ได้หยิบเอกสารมาด้วยนะคะเพราะว่าอยู่อีกช่องหนึ่งนะคะอยู่อีกช่องหนึ่ง เมื่อเราสอบเสร็จแล้วนะคะเมื่อเราสอบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นตัว S นะคะหรือบางคนนะคะเป็นตัว H ก็หมายถึงว่าเราสอบได้คะแนนดีนะคะแต่ว่าสำหรับของเนยเนี่ยส่วนใหญ่ทุกวิชาจะเป็นตัว S นะคะเพราะเราทำงานไปด้วยนะคะเรียนไปด้วยก็เลยอาจจะ ความเข้าใจในการทำข้อสอบแค่ไม่มากนะคะ ฉะนั้นเมื่อเราแก้แล้วเนี่ยเราไปดู รายละเอียดได้จากเว็บไซต์นะคะแล้วก็จ่าย ค่าสอบซ่อมนะคะได้ที่เซเว่นทุกสาขานะคะ ง่ายนะคะเรียนทางไกลจากมสธ.เป็นอะไรที่ง่ายมาก การสอบนะคะคุณสามารถที่จะเลือกได้2ระบบนะคะสอบออนไลน์นะคะหรือจะสอบ ทาง ลง ภาคสนามนะคะ โรงเรียนสนามนะคะไม่ใช่ภาคสนามเนาะ หรือจะสอบทาง โรงเรียนสนามเนาะสอบทางโรงเรียนสนามเนี่ยเราก็กรอกรายละเอียดนะคะทุกอย่างมสธ.จะส่งมาเป็นรายละเอียดให้กับเราทั้งหมดเลยนะคะ เรียนง่ายความรู้แน่นนะคะหลายคนบอกว่าเรียนด้วยตัวเองความรู้ไม่แน่นไม่ใช่นะคะเรียนด้วยตัวเองความมุ่งมั่นนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเรา ข้อสอบจะออกอย่างไงที่แน่ๆคือไม่มีใครสอนเราถูกไหมคะฉะนั้นการอ่านหนังสือจะมากขึ้นเป็น10เท่าเนาะฉะนั้นความรู้จะแน่นมากขึ้นนะคะเป็นสิ่งที่ดีเพราะตัวเองเนี่ยเคยเรียนจากมหาวิทยาลัยมาแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือเรียนจากมสธ.ทางไกลด้วยนะคะลักษณะจะมีความแตกต่างกันเลยนะคะคือหนึ่งเราเรียนในมหาลัยเนี่ยคือเราจะต้อง ให้ครูนะคะมาสอนเรานะคะแล้วเราก็ถึงจะได้ความรู้ถูกไหมคะแต่ว่าของมสธ.นี่คือเราเรียนด้วยตัวเองนะคะเราเรียนด้วยตัวเองแล้วเราก็จะต้องสอบ สุ่มดูนะคะว่าข้อสอบจะออกแบบไหนนะคะฉะนั้นมันก็เลยทำให้กับเรารู้ว่า เราต้องอ่านหนังสือมากขึ้นนะอ่านหนังสือมากขึ้นค้นคว้ามากขึ้นนะคะเพราะว่าข้อสอบส่วนใหญ่ยากบอกเลยว่ายากแล้วก็ไม่ง่ายด้วยแล้วก็ไม่ยากมากไม่ง่ายไม่ยากอยู่ปานกลางแต่ส่วนใหญ่จะเป็นวิเคราะห์นะคะฉะนั้นก็ต้องอ่านหนังสือให้มากพอสมควรนะคะ